โอ้โอ้โดนครับโดน เดินตามฝูงไปครับ โอ้โหไล่กัดกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยฮะ โดนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อืมอืม โอ้โห โอเคครับ โอ้โหโดนแล้วครับ ไปแล้วครับ ของจริงอีกแล้วนะครับ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้หลิวปีศาจจะมา หาลองตกปลากระสูบแล้วก็ปลาช่อนดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่าแถวนี้ เป็นคลองปะปานะครับ นุ่นปะปานะครับชุมชนนะครับแล้วก็ มีคลองไหลไปนะครับ เอ๊หมายนี้ ดูดีมีอนาคตครับลองดูครับ อ่าอ่าอ่า นี่นะครับผมเห็นมี คลื่นปลาอยู่ตรงนี้นะครับ ขี่รถอ้อมมาจอดเลยนะครับ มาดูสิ มันจะกัดไหม อึ๊บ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 โอ้โอ้กัด โอ้โอ้โดนครับโดน ว้าว เป็นกระสูบเล็กๆนะครับ ไอ้ไปไหนแล้วล่ะ หลุดเบ็ดไปนะครับ เดี๋ยวหาก่อน โอ้อยู่นู่นลึกเลยลึกเลย อ่า นี่ครับ กระสูบตัวเล็กๆนะครับ โอเคเห็นขึ้นฝูงอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปีศาจลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเขาเลยดีกว่าครับไปเขาจะได้ แข็งแรงนะครับไป ไปแล้ว เดินตามฝูงไปครับ กระสูบไซส์เล็กๆนะฮะกำลังสนุกนะครับ เอาเหยื่อไปด้วย โอเค โอ้โหไล่กัดกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยฮะ โดนครับ อ่าโอ้ย โอเค แต้มที่สองครับ กระสูบไซส์เล็กมากนะครับ โอ้ย โอเค เดี๋ยวหลิวปีศาจขอปล่อยเขาเลยนะครับ
Okay.
ไป ตีข้ามฝูงไปเลยครับ โอ้ยกัดกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะครับ กัดไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย <laughs> โอ้โดนครับโอ้ยหลุด อ่าไซส์กำลังห้าวครับ ตกเพลินๆครับ มาครับตกปลาช่อนดู จะมีไหม ต้องลงไปข้างล่างหน่อยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อึ๊บโอ้โอ้ย อึ๊บโอเค อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอเคเป็นก้อนหิน มาครับปลาช่อนกัน โอ้กัดครับ โดนไหมไม่โดนครับโอ้โห ย้ำจนกัดนะครับอืม อืมอืม ไม่โดนนะครับ อุ้ย โอเคครับไม่กัดแล้วนะครับ ย้ำอยู่นานนะครับก็ กลับบ้านครับวันนี้ สรุปว่าได้ปลากระสูบสองตัวนะครับปลาช่อนนี่ก็ กัดไม่โดนนะครับ ขอฝากกันนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลิวปีศาจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปกลับบ้านครับ โอ้ยจ้ะ อึบ อึบ โอ้ยโอ้ย ไป อึบ ไป